องค์ชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนตุลาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว ให้ความรู้นี้ผุดเข้ามาในสติปัญญาของลูก แล้วลูกนั้นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของความสุข คำถามของเมอรี ลูกนั้นจะต้องอยู่อย่างระมัดระวังเกี่ยวกับการคบเพื่อนอยู่กับใคร คำตอบลูกจะต้องคงอยู่อย่างระมัดระวัง ในการคบเพื่อนผู้ที่สติปัญญาไม่มีการจดจำของพ่อ และผู้ที่สติปัญญาเล่ร่อนไปที่นั่นที่นี่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ลูกไม่ควรที่จะนั่งต่อจากพวกเขา หรือแม้แต่สัมผัสพวกเขา เพราะผู้ที่ไม่ได้อยู่ในการจดจำจะทำให้บรรยากาศเสียหาย คำถาม เมื่อไหร่ผู้คนนั้นจะเสียใจ คำตอบเมื่อพวกเขาเริ่มรู้สึกตัวว่า พระเจ้าเองผู้ที่กำลังสอนลูก ใบหน้าของเขาก็จะซีด แล้วพวกเขานั้นก็จะเสียใจต่อความประมาทที่พวกเขาทำขึ้นมา ในการไม่ศึกษาความรู้นี้ สาระของคุณธรรมข้อที่ 1 อย่าได้ ติดยึดหัวใจของลูกอยู่กับสิ่งใดๆที่นี่ ในขณะที่เห็นทุกสิ่งอย่าได้เห็นมัน ดังเช่นที่มีความซาบซึ้งในการนอนหลับ แม้ในขณะที่ลูกนั้น ลืมตา เหมือนกัน ควรจะมีความซาบซึ้งของความสุข จุดที่ 2 ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นลูกจะต้องดูแลเอาใจใส่ที่จะไม่นั่งข้างๆหรือสัมผัสคนที่ไม่บริสุทธิ์ อย่าได้จดจำสิ่งใดนอกจากพ่อที่แสนหวานและอาณาจักรที่แสนหวาน พรของบัพดาขอให้ลูกนั้นเป็นคนดีโดยการละเลิกความอยากที่จำกัดทั้งหลายและขณะเดียวกันจงเป็นผู้ที่ละเลยต่อความรู้ ต่างๆของความอยาก ถ้าลูกมีความอยากชนิดใดๆอยู่ในจิตใจของลูก มันจะไม่ปล่อยให้ลูกเป็นคนดีได้ เมื่อลูกเดินอยู่ใน ใต้แสงอาทิตย์ และเงาของลูกนั้นอยู่เบื้องหน้าลูก แต่ถ้าลูกพยายามที่จะจับเงา ลูกก็ไม่สามารถจับมันได้ และถ้าลูกนั้นหันหลังให้กับมัน มันก็จะตามลูกมา ในหนทางเดียวกัน ความอยากดึงดูดลูกแล้วทำให้ลูกร้องไห้ ถ้าลูกทิ้งมัน มันก็จะตามลูก ผู้ที่ขอต่อสิ่งใดจะไม่เคยมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์ การไล่ตามความอยากที่จำกัดใดๆเป็นเหมือนกับการเห็นภาพลวงตาโดยการคงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลาจากสิ่งนี้ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ที่ละเลยความรู้ต่างๆของความอยากคติพจน์ในวันนี้ให้สะสมพรด้วยการกระทำที่สูงส่งของลูกและการกระทำและเหตุการณ์ที่เป็นเหมือนกับภูเขาก็จะได้รับประสบการณ์ว่าเป็นเหมือนกับสำลีได้อัจฉะโอมชานติ